สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไบเกอร์นัททีวีนะครับวันนี้อยู่กับเกม Tomb Adventure Doom Survivor นะครับ เป็นเกมมือถือออฟไลน์ แนวผจญภัย เป็นแนวผจญภัยแบบ อาร์ พี จี ครับตะลุยด่านไปเรื่อยๆเอาตัวรอด ฆ่าพวกผีในซากปรักหักพังอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะมีแบบมีโหมดให้เลือกสองโหมดนะเป็น Survivor กับ Adventure Adventure นี่จะตะลุยด่านไปเรื่อยๆ ส่วน Survivor ก็จะเป็นเวฟของพวกผีมันจะโผล่มาเรื่อยๆครับ เกมนี้ก็จะมี skill มีปืนให้เราซื้อให้เราอัปเกรดครับ อันนี้ตังตังก็จะได้มาจากการตะลุยด่านใน map มันก็จะได้มา เพชรนี่คือ เดี๋ยวเพชรเดี๋ยวผมบอกนะครับ อันนี้ระเบิด อันนี้จะเป็น ให้เรา พกเข้าไปได้สามชิ้นครับ จะช่วยเราต่อสู้ ในด่านครับ กดใช้ก็จะหายไป มันก็จะมีจำนวนนี่ครับ ว่าเรามีกี่อันกี่อัน คืออันนี้ผมใช้หมดแล้วเลยไม่มี อย่างนี้ระเบิด ผมมีสิบหกอัน โอเค อันนี้จะเป็น skill นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ของ Thor Thor Hammer ค้อนสายฟ้า ค้อนของทอ นี่ครับ มันก็จะมี skill วิธีได้เพชรก็คือการดูโฆษณาตรงนี้ครับเนี่ย ฟรีฟรีเพชรนี่ครับ ดู ดูไปได้เลยครับ ซ้ำๆเรื่อยๆ มันก็จะได้เพชรมา โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวเกมกันเลย นี่เลยครับ เดี๋ยวเล่นโหมด Adventure ก่อนนะครับ โอเค เข้าไป มันจะมีให้ดูโฆษณาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าปิดเน็ตน่าจะไม่มี โอเค เดินยิง โอเค นี่ครับ ผีมาโผล่ไม่มีนางมุม โอเค อันนี้เป็นหลอดเลือดพันสองลูกหมู บอสบอสบอส โอเค ผ่านแล้วด่านแรก ชื่อด่านสองเห็นไหมครับนี่ ของผมใช้ไปหมดแล้วเลยขึ้นรูปบวก เราสามารถให้มันเพิ่มได้ครับ กดไปปุ๊บจะเป็นโฆษณา นี่แล้วก็ยิงเพลินๆเลยครับเกมนี้ สำหรับใครที่ว่าง ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร นี่ครับเกมไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตครับ เป็นเกมออฟไลน์ ชิวๆครับยิงเพลินๆ ชื่อ ผมใช้ค้อนให้ดู เทพเจ้าสายฟ้านี่ครับ เป็นไงไฟไหม้ มีกำแพงไฟกั้นด้วย โอเค เอาไประเบิดนี่ปาระเบิดใส่ จอมเวท ไม่โดนหรอกเรียบร้อยผ่าน เก็บครับได้เงิน โอเค แล้วเราก็ไปด่านต่อไป อ้าว อ๋อมีลูกศรชี้อยู่ ชื่อ ชื่อมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆให้เรายิง monster มันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ให้เราท้าทาย โอเค นี่ไงระเบิด โอเค มีคนด้วยเนี่ย เดี๋ยวต้องใช้อาวุธลับแล้ว ค้อนสายฟ้า นี่เรียบร้อย นี่ครับมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคนี่แล้วก็ผ่านแล้ว ชึบนี่ประตูเปิด โอเค ชึบ ทุบไปก่อน ชึบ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 วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี ผ่านไหมผ่านไหม โอเค มันยิงไม่โดนอุ้ยบอส อ๋อมีกิ้งหลบด้วยนะครับเนี่ย ผมจะตายแล้ว นี่ตาย โอเคเดี๋ยวจะไปดูอีกโหมดกัน ชึบ นี่ครับเลือกเดี๋ยวไปดูโหมด Survivor กันต่อ อันนี้ไม่น่าปกเกมไม่น่าใช่ปกเกมนี้นะครับนี่ อ๋อมันก็จะมีให้เลือก โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กัน ไป อันนี้มันก็จะออกมาเป็นเว็บนะนี่เว็บหนึ่ง โอเค อ่า ชื่อผ่านละ ไปเก็บของก่อน อ๋อ
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ กลับมาพ
ทำไมมีโฆษณา ชื่อ อันนี้เราจะไปไหน โอเค มันจะมีสองเว็บ ผมยืนยิงเลย โอเคยิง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  ไหวไหมไหวไหว โอเค ชื่อ ชื่อนี่ครับ มันจะให้ดูโฆษณานะครับแล้วมันจะเพิ่มเลือด โอเค มันโฆษณาก็กวนใจผมมากนะครับนี่ผมอัดคลิปอยู่ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ชิปเก็บเงินโอเค งั้นเดี๋ยวไปดูอีกโหมดกัน
สวัสดีครับนี่ผมเจวินเด้นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dynasty
นี่ครับโฆษณากวนใจผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกโหมดกันดีกว่านี่ ชึบ นี่ครับเข้าไปเลย โอเค โอ้อันนี้แมปใหญ่เลยนะครับนี่ โอ้อันนี้เป็นยุคโบราณแล้วครับเป็นมนุษย์หิน เป็นแบบเวฟเหมือนกัน โอเค ชื่อผ่านแล้ว โอเคไปต่อ เดี๋ยวถ้ามีประตูวาร์ปผมขอไม่วาร์ปนะครับมันจะขึ้นโฆษณาไว้ให้เพื่อนๆเล่นกัน มันก็จะได้ของฟรีโอ้โหอันนี้สู้แบบนี้เลยเหรอ นั่นเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นเว็บเหมือนกันโอเค เป็นไงครับเกมนี้สนุกไหมครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปอะไรแบบนี้มาให้รับชมกัน เรื่อยๆเลยครับยังไงก็ขอกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ไว้ชมกันคลิปหน้าว่าเป็นจะเป็นคลิปอะไรเกมอะไร รอติดตามได้เลยครับผม ขอบคุณครับ